แม่น้องโป่งมาก
<laughs> อันนี้ไป work หรือเปล่าคะ หรือว่าไป travel อย่างเดียว
แม่ก็
ทำไมยิ้มเลยวะ
พูดได้ไหมพี่จี
แล้วแต่งานเลย
เพราะว่าเราอะชอบไป
<laughs> อันนี้ตลกว่ะ
มองหา
สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับจูอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง judysday วันนี้ค่ะจูไม่ได้มาคนเดียวว่าจูมากับ
หมอน
<laughs> ไม่ใช่วาวาค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ
วาวานะคะทำ channel YouTube อยู่จะเป็นช่องเกี่ยวกับเอ่อ
ทุกอย่าง
เป็นแบบ travel study เป็น lifestyle เป็นอะไรอย่างงี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ subscribe ก็ได้นะคะ โอเค วันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Q and A เนาะเกี่ยวกับ work and travel นะคะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อน จูก็ไป work ปี สองพันสิบเก้า นะคะ wat สองพันสิบเก้า ก็คือปีที่แล้วนั่นเองนะคะไปที่เมือง
ใช่
Wildwood New Jersey แล้วก็ทำงานในตำแหน่ง Tram Car Attendant งง งง
ช่วย insert รูปให้เพื่อนๆด้วยค่ะ tram car คืออะไร
อ่ะเดี๋ยว insert รูปให้ดูนะคะอ้อจริงๆอ่ะจูมีรีวิวด้วยเคยรีวิวไว้ใน Facebook นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้
ส่วนของวานะคะ ไปตอนปี สองพันสิบเจ็ดนะคะ
อืม
ไปที่รัฐวิสคอนซิน เมืองวิสคอนซินเดลส์นะคะ
อืม
ชื่อว่าสวนน้ำ Noah's Ark ทำตำแหน่ง เอฟ แอนด์ บี หรือว่า Food and Beverage ค่ะ มันเป็นโครงการแลกเปลี่ยนรูปแบบหนึ่ง ทางอเมริกาเนี่ยเขาจะให้เด็กจากต่างประเทศนะคะเหมือนทั้งทำงานแล้วก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้ว่ย
อืม ใช
ดังนั้นโครงการ Work and Travel อ่ะ
อืม
เราจะมีโอกาสได้เจอเพื่อนจากหลากหลายประเทศ
อืม
แทบจะทั่วโลกเลย ไปทำงานในช่วง Summer แล้วก็ Spring
อ่ะ สปริงเหมือนไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยอะไรประมาณนั้น ระยะเวลามันจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เดือน
ต้องเป็นนักศึกษาปริญญาตรีหรือว่าปริญญาโท
สิบแปด ถึง ยี่สิบแปด ปี ต้องติดสถานะนักศึกษาอยู่ มันจะมีเรื่องเกรดเนี่ยมาเกี่ยวข้องนิดนึง ก็อาจจะต้องแบบว่าเกรดส่วนใหญ่ก็จะไม่ต่ำกว่าสอง
ให้มันไม่น่าเกลียดมากอะทุกคน
ใช่ไหม เออให้มันไม่น่าเกลียดมากเนาะ หลักๆอ่ะจูจะขอแบ่งเป็นสองส่วน เป็นค่าใช้จ่ายโครงการกับเป็นค่าตั๋วเครื่องบิน ส่วนใหญ่อ่ะค่าใช้จ่ายโครงการที่เจอก็จะประมาณแบบ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แล้วแต่แต่ละเอเจนซี่ เพราะว่าแต่ละเอเจนซี่เนี่ยค่าโครงการค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ยไม่เท่ากัน
มันจะมีค่าดำเนินการนะคะ
ใช
เพราะว่าเราไม่ได้สมัครกับนายจ้างเอง
่ อืม
แต่จะมีเอเจนซี่เหมือนเป็นคนกลางอะ
ใช่ เป็นตัวกลางอันนั้น
ช่วยดำเนินการให้เราหลาย rate ราคาเพื่อนๆลองไปเปรียบเทียบดู
อืม ส่วนเรื่องค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็มีหลายแบบอีกเหมือนกันนะ rate กลางๆอ่ะจะอยู่ช่วงประมาณไปกลับประมาณ สามหมื่น กว่าๆ แต่ว่าบางเอเจนซี่เนี่ยเขาก็จะมีแบบจองตั๋วเครื่องบินให้
อืม
ก็อาจจะราคาสูงกว่า สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็มี หรือว่าบางคนก็แบบถูกๆเลยนะ สองหมื่น กว่าด้วย
อ่ะ
แล้วแต่ว่าวิธีการจองของเราด้วยอืม
ถ้าเกิดสะดวกก็แนะนำให้จองเองนะคะ มันจะมีความยืดหยุ่นมากกว่าราคาอาจจะได้ดีกว่าด้วย
อ่ะ
อย่างเช่นเราอาจจะเปลี่ยน plan ดีๆแผนเที่ยวงอกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็แนะนำว่าถ้าใครสามารถจองเองได้อะก็จองเอง
มันก็จะมีอีกวิธีนึงไม่อยากเสียค่าโครงการ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
บางเอเจนซี่ที่เขาจะแบบเปิดโอกาสให้เราอะทำ challenge หรือว่าประกวดต่าง
อ่า ใช่ ประกวดทุนอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงมีเกือบทุกเอเจนซี่อะมีการให้ส่วนลด มีการให้ทุน อาจจะจ่ายค่าโครงการแค่แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่
ตอบเลยค่ะ
หนึ่งล้านบาท
ไอ้บ้า
ไม่ใช่ เราอะจ่ายค่าโครงการจ่ายค่าเครื่องแล้วมันไม่จบแค่นี้นะทุกคนเพราะว่าเราไปถึงอะเราไม่มีรายได้แต่เรามีรายจ่าย
อืม อ่า อืม
คือเราไปอะเราเหมือนไปตั้งรกรากเนอะว่ามันก็จะต้องมีค่านู่นค่านี้งอกขึ้นมา ถ้าเอา safe safe เลยนะ เราคิดว่าควรจะประมาณแบบ
อืม
หนึ่งพัน
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ก็คือประมาณ สามหมื่น
สามหมื่นก็ประมาณสามหมื่นบาท
บาท
แล้วก็ต้องเก็บเงินระวังระวังด้วยนะทุกคนอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะคะ
ใช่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  ไม่แนะนำให้พกเงินสดทั้งก้อนนะ
อืม
ควรจะเก็บเงินไว้หลายๆ ช่องทาง
หลายๆที่ โห
ไม่รู้เจ้าไหน เยอะมาก
เอเจนซี่มีเยอะมาก คือถ้าให้พูดชื่อก็พูดไม่หมด
ของเราไปของคลิก
อันนี้ไปของ โอ อี จี นะคะ
ซึ่งดังมากโอ้ย
ดังมาก <laughs> มีหลายเอเจนซี่เนอะก็อย่างเช่น
นะคะเด็ก โอ อี จี Click ไอ โฟร์ iHappy American Learning อะไรอีกอะ ไอ อี อี ไอ อี โอ
ทุกคนมันมีเยอะมากๆ ทุกคนก็ลองไปหาข้อมูลของแต่ละเอเจนซี่ดูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น trick ที่แนะนำเลยนะ คนที่จะไป Work and Travel นะคะ ควรที่จะไปจอยกลุ่มใน Facebook เนาะ ชื่อกลุ่มว่า
อืม
Work and Travel Thailand หรือว่า Work and Travel Review อะไรเงี้ย คือเขาจะมีการแบบให้ข้อมูลแชร์ประสบการณ์กันมากกว่ารีวิวงานรีวิวเอเจนซี่ครบทุกอย่าง
ใช่ใช่ รีวิวเอเจนซี่
ทุกคนสามารถไปหาข้อมูลในนั้นเพิ่มเติมได้
การเลือกเอเจนซี่อ่ะค่อนข้างสำคัญมาก
อืม
เพราะว่าเอเจนซี่จะดูแลเราตั้งแต่ step แรกจน่ถึง
ใช่ ใช
step สุดท้าย เลือกเอเจนซี่ผิด
อืม
เลือกงานผิดชีวิตเปลี่ยน
ชีวิตเปลี่ยน
จริง เหมือนคนก็จะแบบกลัวกันปะเราไม่รู้อะกลัวกันว่าแบบ
เออกลัวกันสัมภาษณ์วีซ่ายากไหม จะสัมภาษณ์ผ่านไหม
อืม คนไม่ผ่านก็
อุ้ยอุ้ยเขากลัวแล้วนะ
เปล่าอ่ะก็ต้องก็ต้องบอกความจริงไงมันก็ไม่ได้ยากหรือว่าง่ายอ่ะเพียงแต่ว่าคนอ่ะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เขาต้องการจากการสัมภาษณ์อ่ะ
อืมอืมอืม อืมคืออะไร
คืออะไร
อืม
ซึ่งคืออะไรคะ <laughs> คือไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อย่างน้อยคือเขาต้องการแบบรู้ว่าเออเราสามารถสื่อสารพื้นฐานได้ เราจะสามารถเอาตัวรอดได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะก็อาจจะต้องแบบมีการเตรียมตัวมาให้ดีประมาณนึง จริงๆคำถามอ่ะไม่ยากเลยทุกคนมันเป็นคำถามที่แบบควรที่เออมันเป็นคำถามเกี่ยวกับตัวเรางานที่เราจะไปทำ
เกี่ยวกับตัวเราอ่ะ
you จะไปทำอะไร you จะไปเมืองไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคำถาม basic ทั่วไป แต่สิ่งที่ทุกคนต้องมีเลยคือสติค่ะทุกคน ทุกคนต้องมีสติแล้วก็แบบพกความมั่นใจไปประมาณ สองร้อย หรือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า once ที่เราไปอยู่ตรงนั้นอะความมั่นใจเราจะ drop down ลงมา
คุยกับเจ้าหน้าที่สถานทูตไงก็จะมีความเกรงสิ่งที่ยากขึ้นมานิดนึงก็คือแบบเราเคยเจอเว้ยเขาถามว่าถ้าเกิดยูโดนเอาเปรียบอะจะทำยังไงซึ่งไอข้อมูลเหล่านี้เขาจะแจกเราเว้ยไม่รู้
ใช่ อืมอืมอืม อืม อ่ะ Wilberforce ใช่ไหม
ต่อเป็นแบบเอกสารที่ทำให้เราอะรู้ว่าแบบสิทธิของเราเวลาอยู่ที่นู่นอะ
อืมใช่ใช่
มันคืออะไรบ้างซึ่งก็ควรทำความเข้าใจให้นิดนึง
เออ ก็หลักๆก็ฟังฟังให้รู้เรื่อง แล้วก็ฟังฟังให้เข้าใจมีสติเนาะแล้วก็สื่อสารออกไปให้แบบให้เขาแบบเข้าใจแล้วก็อยู่ใน
มีสติ
message เดียวกันนะคะ ส่วนใหญ่งานที่ทำอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับงานบริการ อ่ะ
งานว่า customer service นะคะโรงแรม
ใช่ โรงแรม
รีสอร์ท
อืมสวนสนุก
สวนสนุก คาสิโน
ใช่
งานช่างภาพก็มี
จริงเหรอ
จริงแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสวนสนุกอ่ะมันก็จะมีคนที่คอยถ่ายรูปเรา
โห อืมอืมอืม อืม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 โหมีหลายอย่างอ่ะ
ก็มีรับเด็ก j1 เหมือนกัน
มีอะไรเป็นเด็กเสิร์ฟ ส่วนใหญ่ร้านอาหารที่ทำก็จะเป็นพวกร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเป็นพวกแมคโดนัลล์อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม งานอันนี้ก็มีแคชเชียร์ของซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นความใฝ่ฝันตอนเด็กที่แบบอยากจะติด
<laughs> อยากแบบติดติดติดทำเซเว่นบ้านเราก็ได้ไหมคะ
แน่ มันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันโอเค
ส่วนใหญ่มันก็จะมีหลากหลาย แล้วก็มี
อืม
specific requirement ที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดเราจะไปงานที่มันต้องใช้ทักษะเฉพาะอย่างเช่นงาน
อืม
lifeguard อย่างเงี้ย ก็ต้องว่ายน้ำเป็นถูกไหม
อืม ใช่
เราต้องไปดูแลชีวิตคนอื่น
เออต้องไปแบบ ซี พี อาร์ ได
อืมก็ก็แนะนำนะ
้
lifeguard ก็เป็นงานหนึ่งที่แบบเพื่อนหลายๆคนไปก็ enjoy
ทุกคนบอกว่าอะไรสบาย
สบาย
สบาย
ปัญหาโลกแตกก็คือไปงานอะไรดี
โหอันนี้แบบมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนอะคือมันเป็นอะไรที่พูดยากเพราะว่าอย่างบางคนอะชอบงานที่แบบอยู่ในร่มไม่โดนแดดบางคนชอบงาน
อืม
outdoor แบบ adventure มาเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราสองคนเป็น outdoor
<laughs> ก็กลับมาก็คือแบบอืมโอเค
เปลี่ยนสีรองพื้น
เปลี่ยนสีรองพื้นด่วนๆบางคนอาจจะชอบแบบเฮ้ยแนวธรรมชาติบางคน
งานที่อุทยานแห่งชาติอะไรเงี้ย
ใช่บางคนอาจจะชอบอยู่ในเมืองแต่ละเอเจนซี่เขาก็จะมีงานที่แบบแตกต่างกันถ้าจะเลือกงานให้ดีๆก็อาจจะแบบลองเปรียบเทียบนะว่าเราได้เงินเท่าไหร่
พูดเลยละกันว่างานอะค่าจ้างอะเขาจะจ่ายเราเป็นชั่วโมง
เออ
แล้วเวลาเพื่อนๆเลือกงานอะก็ต้องดูดีๆด้วยว่าเฮ้ยงานเนี้ยได้ rate ชั่วโมงเยอะแล้วเราอะมีค่าใช้จ่าย
อ
ซ่อนเร้นอื่นๆหรือเปล่า
ื่นๆเออ
ถ้าเกิดเราได้เงินเยอะแต่ค่าครองชีพเราสูงเหมือนกันอะมันก็พอๆกับงานที่ได้เงินน้อยค่าครองชีพน้อยอะไรเงี้ยต่อให้เป็นงานประเภทเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละเมืองมันก็ไม่เหมือนกัน
อืมอืม ใช่ ใช่มันมันยังไม่จบแค่นี้มันจะมีเรื่องแบบบ้านอีกคือบ้านเนี่ยถือว่าเป็นแบบเงินก้อนใหญ่เหมือนกันทุกคนเลือกงานที่ rate โอเคแล้วบ้านแบบไม่แพงมากเนาะมันต้องให้ balance กับรายได้ที่เราได้นะคะนอกจากนี้ยังมีค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่อะไรอีกทุกคนคือแบบมันยิบย่อย
ใช่ใช่ถ้าเกิดใครแบบเอ้ยที่บ้านสามารถ support ได้ก็ก็เลือกไปอยู่เมืองที่อยากไป
แล้วก็มีเรื่องแบบการหางานสองด้วยก็อาจจะลองเปรียบเทียบเนาะว่าที่นั่นอ่ะเขามีรับงานสองไหมก็อย่างที่บอกว่าไอ้พวกเนี้ยเราสามารถไปดูคนรีวิวงานได้
อืม ใช่
จะมีคนรีวิวงานในกลุ่มก็ลองไปอ่านดู
จริงๆมีเพื่อนหลายคนที่แบบเขาไม่ได้ภาษาเป๊ะมากที่ไปด้วยกันแต่ว่า
อืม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 
เขาก็ใช้ชีวิตได้
เราว่าภาษาที่ใช้หลักๆอ่ะมันเป็นเรื่องแบบเขาเรียกอะไรการสื่อสารอ่ะเราสามารถสื่อสารได้เอาตัวรอดได้คืองูงูปลาปลาก็ได้อ่ะแต่ว่าแบบสามารถพูดให้เขาเข้าใจได้อ่ะอันนี้คือแบบสิ่งที่สำคัญเนาะก่อนหน้านั้นอ่ะเขาจะมีการวัดระดับภาษาอยู่แล้วเนาะว่าแบบเออเราได้ระดับภาษาเท่าไหร่งานที่เราจะสามารถเลือกได้งานที่เหมาะกับเราอย่างเงี้ยเอออยู่อยู่ในเลเวลไหนคืออาจจะมีการใช้ภาษาที่แบบสูงขึ้นหน่อยเช่นแบบการสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์นายจ้างอย่างงี้เนาะแล้วก็แบบสัมภาษณ์วีซ่าอะไรอย่างเงี้ย
การสื่อสาร ภาษา อืม ใช่ว่าเราสมัครงานแล้วจะได้เลยเนาะแต่มันจะเป็นขั้นตอนที่แบบว่า
ใช่มันต้องมีการสัมภาษณ์
อ่านายจ้างของที่อเมริกาค่ะเขาอาจจะบินมาสัมภาษณ์ที่นี่หรือว่าเขาอาจจะ
อืม
Skype คุยกับเราโดยเฉพาะการ Skype เนี่ยมันไม่เหมือนกันคุยต่อหน้ามันอาจจะต้องการการสื่อสารที่มันเคลียร์
อืม ใช่
มากๆดังนั้นเทคนิคในการสื่อสารของเราก็ต้องแบบ
อืม
ก็ต้องให้มันรู้เรื่องอะให้ลองคิดว่าถ้าเราเป็นนายจ้างเราอยากได้ลูกจ้างแบบไหนก็ต้องการคนที่แบบคุยกับลูกค้ารู้เรื่อง
ใช่ ใช่ เสริมอีกนิดนึงคือแบบบุคลิกเราด้วยอะเออยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนแบบอ้าวพูดไม่ได้อย่างน้อยก็ยิ้มไว้อะไรเงี้ย
เพราะมันคืองาน service
เออใช่บางคนอะแบบหน้าบึ้งตึงอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกเฮ้ย you จะทำงานนี้ได้ไหมใช่เพราะว่าของเราอะตอนสัมภาษณ์ก็มีนะเขาจับไปทำงานหลังครัวอะไรเงี้ย
คือภาพลักษณ์ของงาน แรง
ใช่ทุกคนคือเพราะฉะนั้นอะทำหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสถึงแม้ว่าเราจะอมทุกข์ก็ตาม <laughs> ยิ้มเข้าไว้
ยิ้มแห้ง ขึ้นชื่อว่าทำงานมันก็ต้องมีความที่แบบจริงจังเลเวลหนึ่งขึ้นมาตอนที่เป็นนักศึกษาเราแค่แบบรับผิดชอบชีวิตตัวเองไงแต่ว่าการไปทำงานอะคือมันมีทั้งระบบการตอกบัตร
ใช่ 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 ใช่
ระบบการแบบบางที่อาจจะมี brief งานก่อนทำงานในแต่ละวันเราก็ต้องโชว์ความรับผิดชอบของเราโดยการที่แบบอ่ะไปไปให้เร็วตารางงานแต่ละอาทิตย์อาจจะไม่เหมือนกันแบบอย่าจำวันผิด
ใช่ใช่ อืม ใช่ อ่า
<laughs> อย่าแบบนึกออกปะคือต้องต้องมีความกระตือรือร้น
<laughs> ใช่แล้วก็ ใช่เราทิ้งสถานะการเป็นนักศึกษาไว้แบบที่ไทยอะแล้วพอเราไปอยู่ที่นั่นอะเรากลายเป็นแบบคนทำงานจริงๆอะทุกคนเพราะฉะนั้นอะคนทำงานจริงๆอะเราก็ควรที่จะแบบรับผิดชอบเออมีความตรงต่อเวลาคือทุกอย่างอะปรับตัวยากไหมก็ยากแหละคือด้วยความที่พอเราไปอยู่ต่างประเทศเนาะมันก็จะมีแบบอุปสรรคหลายๆอย่างเรื่องภาษาบ้าง
หรือว่าเราไม่เคยทำงานมาก่อน
ใช่เออบางคนไม่เคยทำงานมาก่อนอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างปรับตัวเยอะ
อย่างหนึ่งที่แบบรู้สึกได้เลยคือเราไม่เคยยืนนานๆเว้ย
อืม อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วเราทำงานร้านอาหารที่สวนสนุกยืนวันละเจ็ดแปดชั่วโมงปวดหลัง
ใช่เธอฉันไม่เคยเป็นกระเป๋ารถเมล์มาก่อนนะนึกออกปะคือคือด้วยความที่งานเรามันจะคล้ายๆแบบว่าอาต้องเป็นคนแบบเก็บตั๋ว
ใช่ อืมอืม
แบบกระโดดขึ้นกระโดดลงคือ tram car ทุกคนฉันก็ต้องเป็นนางกระโดดอ่ะพอเรากระโดดขึ้นลงแล้วก็ต้องแบบเฮ้ยมีความแบบอ่ะยิ้มแย้มแจ่มใสกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยปรับตัวเยอะไหมก็แรกๆก็เยอะแหละหลังๆก็ทำไปก็ชินละ
เออ แต่บางคนอ่ะบอกว่าแบบไป work คืองานใช้แรงงานหรือฉันไม่เห็นด้วยมันใช้แรงงานก็จริงแต่ว่าแบบมันก็ใช้สมองด้วยเพราะว่าแต่ละวันที่เราเจอลูกค้ามันจะมีอะไรที่ต้อง
อืม เออเออ ใช่
manage ต้องคิดตลอดแล้วคือเนี่ยเป็นคนรับออเดอร์เว้ยต้องจำเยอะมากเราต้องจำว่าอันนี้เมนูเท่าไหร่อันนี้แบบสั่งได้ไหมไปสั่งในครัวอีกถ้าจำผิดอีในครัวก็ด่าอีกในครัวทำผิดลูกค้าด่าอะไรเงี้ยมีเรื่องที่เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะอยู่เหมือนกันถ้าจะบอกว่าการทำงานมันคือการไปเป็นแรงงานฉันว่ามันไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ อืม อืม อืมเออจริงจริงจริง เออ ใช่ ใช่ มันก็ไม่ถูกซะทีเดียวอะ
นอนกองขยะ
<laughs>
ไม่ใช่
คือบ้านอ่ะมันจะมีหลายแบบปี
ไม่รวมอยู่ในค่าโครงการนะ
ใช่อืม
ของเราคือทำสวนสนุกใช่ไหมแล้วก็มีหอพักอยู่ใกล้ๆทุกๆอาทิตย์ที่เงินเราออกเขาก็จะเขียนว่าเออเขาหักค่าบ้านไปเท่านี้เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็คือหักไปกับ paycheck ที่ได้เลยของเราเป็นแบบการหาบ้านเองทุกคนซึ่งแบบ
ใช่
<laughs> ก็ก็ลำบากแสนเข็ญประมาณนึงเพราะว่าไม่เคยไปเมืองนั้นเราก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยบ้านมันจะเป็นยังไงวะแล้วเราต้องไปหาจากไหนอะไรเงี้ยทางที่แนะนำปรึกษาเอเจนซี่หาบ้านยังไงเว็บไซต์ไหนหรือว่าติดต่อไปที่
อืม
manager ของเราเลยที่อเมริกาคือเนี่ยก็อีเมลคุยกับ manager เขาเลยสามารถช่วยได้เยอะเหมือนกัน
อย่างหนึ่งก็คือถามรุ่นพี่ๆที่เขาเคยไปงานที่เราไปว่าแบบพี่พักที่ไหนกันคะมีที่ไหนแนะนำไหมควรเลือกที่ที่อยู่ใกล้ที่ทำงานเพราะว่าหนึ่งประหยัดค่าเดินทางใช่ไหมสองคือถ้าเลือกได้จะตื่นสายที่สุดเท่าที่จะสายได้
อืม ใช่ใช่ ใช่ <laughs> แค่ทำงานอ่ะมันก็เหนื่อยแบบเหนื่อยอยู่แล้วยิ่งทำงานสองงานสามโอ้ยตาย
อืมถ้าบางคนเลิกงานดึกบ้านไกลอย่างเงี้ยมันก็ไม่ปลอดภัย
ใช่การเดินทาง
การเดินทาง
<laughs> การเดินทางหลักๆอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเขาก็จะใช้จักรยานกันปั่นจักรยานเป็นไงคะ
แม่น้องโป่งมาาก คือมันจะเป็นแบบภูเขาจริงๆ
เป็นเขา slope
เป็นเขาจริงๆ เป็นเขาที่แบบไม่สามารถปั่นได้ต้องจูงเอา ถ้าอยู่ในเมืองหน่อยก็จะมีรถบัสให้
อืม
แต่ว่าของเราก็คือไม่มีจ้ะ เน้นการเดิน
เฮ้ยแต่ของเราดีหน่อยนะ ของเราแบบว่ามีรถบัสนะคือเราอยู่นิวเจอร์ซีย์ใช่ปะจะมี
ดี
เอ็น เจ Transit ก็จะเป็นรถที่แบบว่าวิ่งระหว่างนิวเจอร์ซีย์แล้วก็วิ่งจากนิวเจอร์ซีย์ไปนิวยอร์ก เราคิดว่าเมืองเราบ้านนอกแล้วนะ
ไม่ เธอต้องเจอฉัน เธอต้องเจอฉัน วิสคอนซินเดลอันดับหนึ่งฉันเคยเจอไปจ็อกกิ้งตอนเช้าเจอกวาง
จริงเหรอ เออเหมือนเพื่อนอยู่แล้วมันเป็นฟาร์มอะเป็นฟาร์มสัตว์
ในเมืองหน่อยก็อาจจะเพื่อนๆอาจจะใช้ Uber หรือว่าอีกแอปหนึ่งชื่อว่า
ใช่ ลิฟ
Lyft
ส่วนใหญ่ก็ถ้าเดินทางแบบประหยัดเดินค่ะ ปั่นจักรยานค่ะ ไม่ก็
รถรับจ้าง
เออ
<laughs> คือเรื่องเมืองนี้อยู่บ้านนอกใช่ไหมแล้วก็แบบมันไม่มี Uber อะแต่มันจะมีแท็กซี่ที่เป็นท้องถิ่น แล้วทุกคนก็จะโทรแบบว่ารับที่หอพักหน่อยสิบคนจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดคนละดอลน่ารักน่ารักเหมือนอารมณ์รถสองแถว
อืมอืมอืม เฮ้ยแต่อยู่ที่นั่นอะพูดถึงการเดินอะเดินเยอะจริงนะ
เดินเยอะเดินเยอะมาก
เดินจนแบบสามหมื่นเก้าอะไรเงี้ย
แม่ก็
ตอนฉันไปนิวยอร์กฉันเดินสามหมื่นเก้า
อาแต่นิวยอร์กเดินเยอะจริง
สามหมื่นเก้าพระเจ้าเดินจนขาหักอะทุกคนจริง
เดินหนึ่งแคทวอล์ก คือฉันว่าที่มันน่าเดินเพราะอากาศมันดีมันน่าเดิน มีหลายรสชาติชีวิตอะ <laughs> บอกก่อนว่าตอนที่เรากับจูสมัครไปอะสมัครไปเองคนเดียว
ๆโซโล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 
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาอะไร
เป็นปัญหาแบบ เราก็ไป make friend กับเพื่อนใหม่ๆทุกคนก็อยากจะมีเพื่อนอะ
อืมอืม feel นั้น
คือเหมือนเขาก็จะแบบมาชวนเราคุยบ้างเราก็อยากมีเพื่อนเราก็แบบไปชวนเขาคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยต่างวัฒนธรรมกันต่างภาษากันมันก็ไม่ได้มันไม่ใช่แบบ barrier เลยอะ
สิ่งแวดล้อมหรือว่า
อืมอืม
vibe ตอนนั้นอะมันก็จะทำให้เราแบบเออค่อยๆมีเพื่อนไปเอง
เหมือนเราอะเราก็มีเพื่อนแบบเป็นแก๊งเราอะเพื่อนเราอะคือจะเป็นแก๊งผู้ชายด้วยความที่ที่ทำงานเราอะมันจะเป็นแบบ
มันคือการขับรถ tram
เออมันคือการขับรถ tram เปอร์เซ็นต์ของผู้ชายมันจะเยอะกว่าเรามันแบบไปสายลุยอะเขาก็จะแบบไปทำ activity กันไปยิงปืนกันไหม
แล้วไปไหมไป
ไปอ่ะโอเคไปยิงปืนไปว่ายน้ำไปเล่นทะเลไปโบว์ลิ่งไปทำทุกอย่างที่แบบโอเคทำมาหมดแล้วอะ <laughs> เพื่อนเขาจะแบบเฮ้ยไปทำอันนู้นไหมไปทำอันนี้ไหมคือทุกคนแบบเอาพลังมาจากไหนอะ
มีเพื่อนหลายกลุ่ม เพื่อนคนเพื่อนคนไทยก็มี
เออ
แล้วก็เพื่อนคนต่างชาติก็มี
อืม
แต่แบบเพื่อนคนต่างชาติมันค่อนข้างจะแบบกากัน จะโตมาแบบนั้นไงเราก็แบบ
เออใช่ใช่ใช่
เราก็สนุกนะ เพราะว่าเราอะชอบไป
อืมอืม อันนี้ตลกว่ะ
มองหาเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ถึงไหนนะ บางคนมันขับรถได้เว้ย
อืมอืมอืม
แล้วรถที่อเมริกาไม่ค่อยแพงมาก
อืมอืมอืม
เพื่อนก็เลยซื้อรถ แล้วก็แบบวันหยุดอะก็ขับรถไปเที่ยวกัน
เออ เอ้ย
แล้วเราอะชอบไปแบบไปเที่ยวไปถ่ายรูปอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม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 
ก็เลยสนุกที่แบบมีเพื่อนหลายกลุ่ม
เรื่องเพื่อนอ่ะมันจะมีความบันเทิงอยู่เรื่องหนึ่งเว้ยต่างคนอ่ะมันต่างมาใช่ไหมอ่ะคนนี้มาจากไทยคนนี้มาจากจีนคนนี้มาจากตุรกีคน
เหมือนเหมือนมาประชุม ยู เอ็น
คือต่างชาติต่างภาษาแล้วแบบทุกคนก็แบบ try to speak English อะตั้งใจมากเออทุกคนพยายามที่จะพูดภาษาอังกฤษกันมันก็จะมีสำเนียงบางแบบที่แบบเออ
จะมี accent ของตัวเอง
you you พูดอะไรอะเออคำนี้ความหมายเดียวกันไหมวะอะไรเงี้ยคือมันคือความบันเทิงมันเป็นโจ๊กอะทุกคนมันตลกอะ
แต่ก็แบบคุยกันรู้เรื่อง
คุยกันรู้เรื่องได้ไงวะ
อืมจริง
ชั่วโมงงานอะมันแล้วแต่งานแต่ละงานก็จะแบบได้ชั่วโมงไม่เหมือนกัน
เช่นของเรามันเป็นเหมือนที่ท่องเที่ยวอ่ะมันก็จะมีเวลาเปิดปิด
อืม แล้วของเราอะได้ชั่วโมงงานน้อย ส่วนตัวนะ เรารู้สึกว่าเราได้ประมาณ week ละประมาณ สามสิบ กว่าชั่วโมงอะถือว่าน้อยบางคนอะสี่สิบห้าสิบชั่วโมงก็มี
มันถือว่า
เออ ส่วนใหญ่ถ้างาน indoor อะรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอืม
โดยเฉพาะงานที่แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตบางที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ อืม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 ใช่ใช่ house หรือว่าแบบทำงานโรงแรมเนี้ยก็ได้ชั่วโมงเยอะเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าโรงแรมมันก็ไม่มีเวลาเปิดปิด
ไอพวกที่มีปัญหานี่ก็คือแบบทำงาน outdoor เป็น lifeguard ทำแบบสวนสนุกอะไรอย่างงี้เนาะ
outdoor ตาก ต่างๆใช่เช่นงานเราสองคนเป็นงาน outdoor
อืม
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศใช่ไหมถ้าเลือกได้อะเราจะไม่แนะนำให้ใคร
<laughs>
เลือกทำงาน outdoor นะเพราะว่ามันจะมีผลเรื่องชั่วโมงงานพายุเข้า
อืม
อากาศหนาวอย่างของเราเป็นสวนน้ำอะอากาศหนาวมันก็ไม่มีใครมาเที่ยวอะ
ของเรานี่คือแบบพายุฝนฟ้าคะนองก็คือแบบเปียกปอนจ้ะแม่จ๋าฝนตกฟ้าผ่าแล้วมันมีเพื่อนที่แบบกลัวฟ้าผ่าแล้วก็แบบ
ฉันก็กลัวนะ
ทำไปแล้วแบบอ้าอ้าอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเธอฉันแบบต้องสงสารฉันแบบเอ็นดูอะอ่ะกลับมากลับมาเฉลี่ยเลยก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ชั่วโมงอะโดยเฉลี่ย
เออใช่ใช่ ที่ได้เยอะหน่อยอาจจะแบบเจ็ดสิบถึงแปดสิบก็จะอู้ฟู่นิดนึง
อืม อืม ส่วนใหญ่ก็จะประมาณหกวันเนาะห้าวันหกวันแล้วแต่คน
ใช่ เขาก็จะมีชั่วโมงกำหนดอะว่าไม่ควรทำเกินเท่าไหร่
แต่เด็ก j1 อะบอกเลยว่าเละบ้างานมาก
บ้างานทำงานเหมือนคนเป็นหนี้เป็นหนี้แม่ คือเราจำได้ว่าเราไม่ขาดทุน
อืม อืม
เพราะว่าแบบก็ไม่ได้ช้อปปิ้งเยอะส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายก็จะเป็นเนี่ยแหละค่าบ้าน
อืม อืม
กับค่าของกินเพราะว่าคนไทยเรื่องกินเรื่องใหญ่
ค่าบ้านค่ากิน เราอะได้เงินน้อยเพราะว่า rate ชั่วโมงเรามันไม่เยอะได้ แปดจุดเจ็ดห้า ซึ่งถือว่าน้อยมากเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะจากงานแรกอะได้หนึ่งแสนไปทำงานสองนิดนึงกรุบๆเพื่อให้มีเงินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยได้มาทั้งหมดแสนห้าซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยบางคนอะได้แบบสามแสน
สี่แสนก็เคยได้ยิน
สี่แสนก็มีก็นั่นแหละ rate rate งานเรามันน้อยเนาะแล้วบ้านเรามันแพงอ่ะเดี๋ยวลองหักค่าใช้จ่ายให้ดูก็แบบจ่ายค่าบ้านไปสี่หมื่นจ่ายค่ากินไปสามหมื่นไปเที่ยวในอเมริกาอีกสามหมื่นก็แสนหนึ่งแล้วอะทุกคนเที่ยวฮ่องกงอีกสองหมื่นไปช้อปปิ้งอีกสามหมื่นก็คือแบบหมดแล้วอะทุกคนแสนห้าคือแบบแค่
เออ
cost ค่าบ้านค่ากินอะเกือบแสนแล้วอะเอาจริง
เวลาที่เราซื้อของอะ
อืม
เราต้องจ่ายค่า sales tax ขึ้นอยู่กับเมืองด้วย
ใช
อย่างเช่นเมืองที่เราไปอ่ะไม่แพงเท่าไหร่ประมาณ
่ อืม
หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือซื้อของร้อยหนึ่งต้องจ่ายร้อยหกเงินที่จ่ายอ่ะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายแฝงพวกภาษีพวกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าถามว่าคุ้มไหมก็เป็นคำถามที่ตอบยากอีกเหมือนกันเพราะว่าสำหรับเรานะคือคุ้มไม่คุ้มอ่ะมันไม่สามารถแบบ
อืม อืม อืมใช่ใช่ <laughs>
quantify ออกมาเป็นตัวเลขได้เพราะว่าสิ่งที่เราได้มันคือประสบการณ์มันคือ
ใช่ ประสบการณ์
connection หลายอย่างอ่ะอะถ้าวัดที่ตัวเงินหลายคนก็ได้กำไร
ใช่แต่หลายคนก็ตามนั้น
แต่ ก็พอตัวก็เท่าทุนคือเราว่ามันแล้วแต่ goal ของแต่ละคนว่าไปเพื่อที่จะแบบเก็บเงินหรือไปเพื่อได้ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยงานสองก็คือ
อืมใช่ ใช่
second job แปลทำไมวะทำงานหนึ่งงานอาจจะได้เงินไม่พอเลย
อืม
ก็เลยมีงานสองงอกขึ้นมาอีกส่วนตัวเราเราไม่ได้ทำนะ เรารู้สึกว่าค่าใช้จ่ายกับรายได้ของเรามันโอเค แต่ว่าเพื่อนคนไทยคนอื่นเขาก็ได้งานสองตารางงานอะมันลงตัว
อืม
ซึ่งเพื่อนๆอะต้องดูตรงนี้ด้วยนะ งานที่หนึ่งกับงานที่สองอะมันแบบ
ใช่
conflict กันหรือเปล่า
เราทำงานสองถามว่าทำได้ไหมทำได้จริงๆอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่
เอเจนซี่เขาไม่ค่อยแนะนำ
เขาไม่ค่อยจริงๆเขาไม่ค่อยแนะนำแต่ว่าทุกคนก็ก็ทำแหละใช่ไหมล่ะเออแล้วมันจะมี condition อีกอันหนึ่งคือเราอ่ะควรจะมี social security card ประกันสังคมอะไรเงี้ยเวลาเราแบบจะไปสมัครงานสองจะยื่น social security card เพื่อแสดงว่าเราแบบมาทำงานอย่างถูกต้องนะถูกกฎหมายนะแต่ว่ากระซิบนะ <laughs> บางที่อ่ะไม่ได้จำเป็นต้องใช้
งานสองอะ optional คือใครอยากทำก็ใครใครอยากทำก็ทำ
ใช่เป็น optional อยากทำทำ ใช่แต่ว่าบางคนอ่ะมีทำแบบสี่ห้างานก็มีนะ
มีเพื่อนที่แบบมา
เออ
work ที่เดียวกันอะทำห้างาน
เออ ใช่ใช่
ตอนงานเดียวก็ลากเลือดแล้วจ้ะ
นอนนอนไหมอ่ะ เที่ยวไหนบ้างอันนี้ก็
ที่บางคนก็ travel only นะ
อันนี้ไป work หรือเปล่าคะหรือว่าไป travel อย่างเดียว
ไม่ก็ตอนทำงานบางทีมันถ่ายรูปไม่ได้ป่ะ
<laughs> คือทุกคนเวลาที่เราสะบักสะบอมหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่อะคือเราก็ไม่ได้ถ่ายลงไงนึกออกปะ
เพื่อนๆสามารถเที่ยวได้นะคะ แต่ไม่ควรให้มันกระทบกับงานหรือว่าเดือดร้อนกับกระเป๋าตังค์เราเกินไปการไปเที่ยวมันก็จะมีคอสหลายๆอย่าง
อืม อืมอืมอืม คือเหมือนเราไปเที่ยวที่ไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยเนาะซึ่งที่อเมริกามันก็จะแบบหลากหลายมากๆซึ่งการไปเที่ยวเนี่ยเรามาในฐานะวีซ่า j1 เราสามารถอยู่ต่อได้อีกสามสิบวันหลังจากที่หมดวีซ่าเราหมดวีซ่าวันที่สามสิบสิงหาก็คือเราอยู่ต่อได้ถึงวันที่สามสิบกันยาอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม อย่าอยู่เกินนะคะผิดกฎหมาย
เวลาท่องเที่ยวห้ามอยู่เกินเด็ดขาด
บางคนที่จบงานแล้วเขาเป็นพี่ปีสี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องรีบกลับมหาลัยเขาก็
อ่ะ ใช่ส่วนใหญ่ก็ไปเลยค่ะ road trip
ใช่ไป road trip แบบไปเช่ารถขับกัน
ไปแบบ ใช่ใช่ใช่